นครน้อย สองสี่หกศูนย์ อาร์ตแอนด์คัลเจอร์ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านค่ะ
ปรบมือด้วยครั บ แล้วก็เชิญแขกผู้มีเกียรติครับด้านหน้าครับได้ให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกัน
เชิญเลยนะคะร่วมถ่ายภาพนะคะกับ ทั้งสามท่านค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณค่ะท่านวัชระกระแสฉัตรนะคะรองการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านวิชาญน้อยโตท่านนายอำเภอแล้วก็ขอบพระคุณค่ะที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร่วมกันนะครับ สามเดี๋ยวทุกท่านเป็นภาพ สาม นะครับทั้งสามท่าน
เกียรติทุกท่านนะคะพักผ่อนด้านล่างเวทีพรมนะคะ
นะครับแล้วก็ยังคงเรียนเชิญนะครับภาพถ่ายนะครับ
ค่ะในวันนี้นะคะเราได้รับกีนี้นะคะเราได้มีการส่งเข้าประกวดนะคะซึ่งนะคะในส่วนของการประกวดภาพถ่ายภาพเก่าเล่าเรื่องในหัวข้อท่าเรือที่คิดถึงค่ะ
เชิญรางวัลแรกครับ
ค่ะ
ขอเสียงผีด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
คุณอุมานะครับเรียนเชิญครับ เชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ โอเคครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
นี้ค่ะคือภาพงานศพคุณยายทองใบเฟื่องอารมณ์นั่นเองค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีครับท่านต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับคุณรัติพรนะครับโพธิพันธ์เรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญค่ะได้รับรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับ ที่สองนะคะ เชิญเลยค่ะขอเชิญคุณรัติพรโภชนพันธ์นะคะขึ้นสู่ด้านบนเวทีเพื่อรับรางวัลเลยค่ะ
คืออยากจะหันไปแซวพลุก่อนว่าจบกี่โมงวันนี้ คือน่าจะจบถึงพรุ่งนี้
เตรียม เตรียมมาเยอะนะคะวันนี้ แบบยิ่งใหญ่อลังการที่สุดเลยค่ะ โดยภาพถ่ายนะคะของคุณรัติพรนะคะคือภาพกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติค่ะซึ่งก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองไปนั่นเองค่ะ
ครับ